โป่ง
โอ้โหคุณผู้ชมดู
สุดยอดโอ้ไข่ขนาดนั้นไข่ขนาดนั้นรอ
ไกลๆหน่อยคุณผู้ชม มีไข่เหรอ
ไข่ขนาดนั้น
โอ้คุณผู้ชมดู ใส่ปลาทั้งตัวเลยครับขี้ก็ไม่ออกนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับ เดี๋ยวชวนพ่อไปหาวัตถุดิบกันวันนี้ พ่อ
อย่างพ่อเนี่ย
วันนี้ <laughs> ไม่ได้เอาอะไรมา
มามือเปล่า
เอามือเปล่า <laughs> ไปเราไปหาวัตถุดิบกันดีกว่า
รีบ
ออกไปหาวัตถุดิบกันดีกว่า
เดี๋ยวไปหาอย่างฮะ
ไปหาอันนี้ไง
ไหน
ที่พ่อบอกอะอะไรหนองที่เขาให้ไปหาปลาน่ะที่เจ้าของให้ไปเอาปลาน่ะ
อ๋อ น้องฮะน่ะอะไรกันเจ้าของคือไปเอาอยู่นะ
ไป นั่นแหละไปหาปลาดีกว่าไป
มีปลาหน่อยเนอะ
เป็นปลาน้อยเหรอ
ปลาหน่อยปลาชิวมานะ
โอ้นี่ไง
เนี่ย
เฮ้ยมีนี่พอดี
ไปบ่เนาะ หาปลาก่อน
เราจะทำเมนูอะไร
ไปชอบก่อนกัน
<laughs> หาก่อนเนาะหาก่อนค่อยว่ากันเมนูอะไร
หาก่อนก่อน เสร็จไปไหนกัน
นี่ใส่นี่เลยง่ายดีนี่
ถ้ามันอะไรพักอะไรเตรียมกูเนี่ยพอใจละ
ปลาเต็มไหมเอาปลาเต็ม
เพราะปลาเตรียมมาก่อนเอ้าไปขายนะ
<laughs> ไปครับไปหาปลากันนะผม นกเขาก็มาร้องนะครับเอ้ยไม่ใช่นกเขานกหัวจุก นี่แถวนี้ก็จะเป็นแบบไร่ข้าวโพดเก่านะครับอันนี้เขาจะปลูกอะไรอะพ่อ
ห้องอะ
ปลูกข้าวเหรอ นี่ อ๋อนี่ไง ตรงนี้ครับผมเขาให้มาเอานะครับไม่ได้มาขโมย <laughs> บ่อเล็กๆมีปลาซิวเหรอโอ้ยนี่
น้ำดีด้วย
ดิ้นอยู่น่าจะมีปลาอยู่ครับ
อ้าวนี่นวลนะ
จะได้ปลาอะไรบ้างน่าจะได้ปลาซิวนั่นแหละเพราะเราขายปลาซิวไงปลาใหญ่เราไม่เอาครับเอาแต่ปลาเล็ก
ปลาซิวนะกะ
<laughs> ดูอุปกรณ์ของเรานะครับนี่มีผ้ายาง อันนี้เอาไว้มาปูเวลาเราเอาปลาออกเนาะ
ค่ะ
อุปกรณ์ประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวเราลงน้ำกันนะครับผม
แค่นี้ก่อน ลงนะ
ดูคุณผู้ชมดูในน้ำดิ ดิ้นปุ๊บปุ๊บพับเลยอันนี้พ่อจะดึงเก็บขายนะครับเดี๋ยวเราค่อยยกทีเดียวนะพ่อเนาะลุ้นเอาลุ้นเอานี่ค่อยๆดึงมานะครับข้างล่างน่าจะมีอยู่โอ้ยดูดิ
นี่ก่อน อย่างนี้เป็นสายมาเลย
นัวนัวเห็นไหมครับ ขาวๆนัวดิ้นปุ๊บๆเลย
โอ้ไข่ขนาดนั้นไข่ขนาดนั้นรอ
ไกลๆหน่อยคุณผู้ชม มีไข่เหรอ
ไข่ขนาดนั้น
โอ้ผมว่าเยอะแน่นอนอะ โอ้เป็นพวงเลยครับ มาดูกันดันดันดันโอ้
โป่ง
โอ้โห คุณผู้ชมดู
สุดยอด
สุดยอด เขย่าเห็นไหม ง่ายเลยคุณผู้ชม
โอ้ไงวะ
โอ้ย ง่าย ปลามันอ้วนเนาะ ดูคุณผู้ชม ตัวอ้วนนะครับไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ
โอ้ โห
โอ้คุณผู้ชมดู โอ้อันนี้ตัวใหญ่มากดูดิ นี่ครับรอบแรกเราก็ได้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม
โอ้
โอ้โหจะเต็มคลองเหมือนกันนะเนี่ย นี่
หนึ่งกรอบและสองนี่ สองกรอบโปโท
2 3เลยอ่ะ
สามเลยสามเลย
โอ้โหนี่3กรอบเลยกรอบใหญ่ๆ4ด้วยโอ้โหดู รอบเดียวนะครับคุณผู้ชม ไปครับลงน้ำกันอีกรอบหนึ่งครับผม เรามาลุ้นกันรอบที่2ครับผมเมื่อกี้ช่วยกันลากนะครับพ่อบอกว่าขอลงน้ำหน่อยร้อนมาก <laughs> เอาครับเราจะมายกกันแล้วนะครับผม แดนแดนแดน เอาฮะเป็นไง โอ้ยก็ยังเยอะอยู่
แล้วก็ได้อยู่นี่
ไปไปไป ได้อยู่ได้อยู่ เยอะอยู่นี่ ก็ตัวอ้วนทั้งนั้นนะคุณผู้ชม
ตัวใหญ่
รอบนี้ก็น้อยหน่อยเนาะ
น้อย
แค่เขย่าก็หลุดแล้วนะครับ รอบ2ก็ประมาณนี้ครับผม
ตัวสอง
นี่ก็เยอะอยู่นะ
นี่
นี่
สองนะ
แต่ก็เท่ารอบแรกไม่ได้ครับรอบแรกจะเยอะกว่า
นี่ ลองแบบหนักหน่อย
นี่อันนี้ก็ได้อยู่มันเป็นตัวใหญ่อยู่นะพ่อดูหน่อยดูหน่อย
แต่กัน
นี่ ตัวใหญ่ไหม่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
นี่ไข
ลงอีกสักรอบไหม
ทั้งรอบเดียวพอละ
อีกสักรอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยรอบสุดท้ายจะได้ประมาณไหนอันนี้เป็นรอบที่3ครับผม ก็ยังได้อยู่นะ น้อยกว่ารอบแรกเยอะเลย
โอ้ หน่อยหน่อยหน่อยในขนาด
โอ้
โอ้จะธรรมดาเลย
คุณผู้ชมจะเต็มแล้ว
นี่
เต็มคลองแล้วเนี่ย ปลาซิวทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
สุดท้ายละ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ป่าไผ่นะครับผมกลับมาถึงป่าไผ่ของเราแล้วนะครับโอ้ข้างในนี่เย็นสบาย โอ้ข้างนอกแดดร้อนมากเดี๋ยวเรามาเทดูปลาของเราดีกว่าเมื่อกี้ก็เห็นในคลองบ้างแล้วจะได้เยอะขนาดไหนครับผมเฮ้ยผมว่าได้เยอะกว่ารอบที่แล้วนะ
เรียกกันเนี่ย
โอ้โห
โปโท
เอาพวกเศษไม้เศษดินนะครับ ออกง่ายอยู่เนาะปลามันลื่นอยู่แล้วครับ
เอาไงกันเอาไง มันก็พอมีอย่างไร
ล้างสักน้ำสองน้ำครับผม นี่ดูดิ ดูดิเต็มถาดเลยคุณผู้ชมใสสวยๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมก็เดี๋ยวล้างสักน้ำสองน้ำนะครับเอาเศษไม้เศษดินออกไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรกันก่อนนะครับเปียกหมดแล้วเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามครับผมอันนี้เราก็ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรมาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมแล้วก็เตรียมเครื่องเตรียมอะไรไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงมือกันนะครับ
สุดยอด
โหปลาซิวเยอะเลย
โอ้ เนี่ยสุดยอดนะ
เอาเราจะทำเมนูอะไรนะพ่อ
อันนี้ที่อ่องปลาชิวนะ
อ่องปลาซิว
อ่องปลาชิวเฉยมะขามอ่อนชุดของปลาไผ่
โอ้อ่องปลาซิวใส่ยอดมะขามอ่อนสูตรครัวไผ่
นี่
ชื่อยาวเลย
โอ้
ทำหมดเลยไหมพ่อ
โอ้ไปหัวแดงนี่ก็พอละนี่พอละ
นี่พอแล้วเหรอ
นี่พอละนี่
แล้วเนี่ยพ่อ
อันนี้ก็ปล่อยเมียงเกี่ยวของบ่อน้อยอ่ะ
อ๋อเจ้าของบ่อปลาที่เราไปเอาครับเจ้าของบ่อน้ำนะครับ
เมียง เจ้าของบ่อที่เหลือเนี่ยปล่อยทำเป็นเมนูนะ
อ๋อปลาซิวจะมีเมนูหนึ่ง
มีเมนู
โอ้รอติดตามเลย
เราติดตามเลยครับเนี่ย
ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ต่อไปเอาขี้ออกเนาะ
โอ้เมา
ฮะ
ขี้ออก
ไม่เอาขี้ออก
ไม่เอาขี้ออก
อ่องทั้งขี้เลยเหรอ
ออกทั้งขี้เลยนะมันขมลงความนะโอ้รสชาติเหมาะเลย
อ๋อ อันนี้อ่องทั้งขี้เลยครับผม
ออกทั้งขี้นะออกดูเลยนี่
ไม่เอาขี้ออก
โอ้เหมาะ
อ๋อพ่อเครื่องมีอะไรแนะนำเครื่องก่อน
อ๋อเครื่องนี่
ครับผม
กองก็ขาวแล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดเยื่อนมะขามอ่อนนะครับมิ้นชดนะครับมะขามชุกนะครับข่าครับสลดเกลือพริกนะครับหอมเหลียงนะครับ
ไปเริ่มจากตะไคร้ครับ
พริกนะครับจะเป็นลูกเลยมะขามชุกนะครับเนี่ย เยื่อนมะขามอ่อนนะครับ
นี่ล้างให้สะอาดครับผม
สะอาดนี่ครับกระทะลงเตาแล้วครับผม ใส่น้ำลงไปแล้วครับ สมุนไพรใส่ลงไปแล้วครับผม นี่ครับ
ต่อไปครับ
ต่อไปเยื่อนมะขามอ่อนนะครับใส่ลงไปแล้วครับ
ยอดมะขามอ่อนใส่เลย ปลายังไม่ใส่เนาะ
ไปนี่ปาล์มใส่เด้อมันพ่นเข้าไปมันกำก็ใช่ปาล์มชงง่ายอยู่ตัวน้อย
โอเค ผ่านไป5 นาทีครับผม
ใส่ปลาลงไปแล้วครับนี่
นี่ใส่ปลาทั้งตัวเลยครับขี้ก็ไม่ออกนะครับคุณผู้ชม ใส่อย่างนี้เลยโอ้ยปรุงรสเลยครับผม เกลือครับ ชูรสครับปรุงแค่2อย่างครับเกลือชูรส แต่ตอนนี้ก็โอ้นุ่น
โอ้จะชุกป่ะนี่
ไม่รู้ว่าจะทันสุกไหมครับลมแรงฟ้าร้องครับผม
ขนาดนี้ ไม่นะกะ
โอ้ไม่ อันนี้ไม่กินนะโอ้ยเนอะออกมาแล้วพ่อ
โอ้
ต้องปิดฝาแล้วไหม
ปิดผาละได้ละ
เออ
ปิดผาแล้วครับไหวครับ
โอ้ย เอาละครับเปิดดูกันปึ๊บโอ้ยสุกแล้วดูปลา
โอ้ย ผมก็ขาวนะครับ
ใบแมงลักครับหรือว่าผักอีตู่นั่นเองครับผม เพิ่มความหอมนะครับคุณผู้ชม ว้าวปลาเป็นตัวเลยโอ้โห อันนี้พริก
พริกขี้หนูใส่ลงไปครับ นะครับปิดผาไว้นะครับ
ผ่านไปอีก5 นาทีครับผม
ปิดแล้วครับ
ปึ๊บโอ้ยกินผักอีตู โหหอมมากครับคุณผู้ชม
สุดยอดสุดยอด
แล้วเนาะ
ไหนละเอาละครับผม
เรียบร้อยครับ โอ้โหดู ปลาเน้นๆครับปลาเน้นๆครับคุณผู้ชมเป็นตัวเป็นตัวเลยครับ
ปลาก่อนเอาปลาก่อน
ไปเรียบร้อยนะพ่อเนาะ
เรียบร้อย
ไปครับกินข้าวกันครับผม
โอ้โห
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพ่อจะทำการชิมครับผมโอ้ย โอ้ยพ่อดูข้างหลังดิ ดูลมดูลม
ผมเรียกว่าเนี่ย
โอ้ย
โอ้
อะไรพ่อโอ้ย4 ตัว
นี่นะครับลองจิ้มนะครับผมโอ้โห เอาละครับ ผมร่วมมาเราจะได้กินเอาละเอาละนี่ครับผมจิ้มมาครับ
เป็นไงบ้างครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาดโอ้สุดยอดเนอะ
สุดยอด
โอ้ สุดยอดเนอะเนื้อปังหวานขนาดน่ะ
ทานแล้ว
โอ้หวานมีไข่มีไข่ด้วย
อ๋อ
ก็โอ้กินผักเขียวชัยน่ะก็ขาวแล้วก็ตะไคร้พริกเอาเข้ากันดีขนาดบะมะกรูด
ขมไหม
ขมตรงความไม่เดี๋ยว
ที่มันนะ
ที่ผมหมกหวานครับเนี่ย เจ้า
เนี่ยเป็นตัวเป็นตัวเลย
เหมาะเตี้ยนะครับเหมาะครับคุณผู้ชม
ก้างมันเหรอพ่อไม่มีเหรอ
โอ้กินหมดแบบนี้ หม้อเนอะ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมที่นะมันเนียนมานะครับมานะครับ
มาครับไม่ไหวละไม่ไหวละ อ่องปลาซิวทั้งตัวเลยครับ
ออกปลาซิว
มีไข่นะพ่อนี่เห็นไข่อยู่
มีไข่มีไข่ ไข่มี เหมาะ
นี่คุณผู้ชมว้าว นะครับคำแรกครับผม
เหมาะว่ะ
ไม่กินไข่นะกินไข่ปลา ก้างมันเคี้ยวได้เลยเนื้อปลาหวานมาก ไม่คาวนะ
ไหมครับ
ไม่คาวจริง
ในชุดยอดเนาะ
เปรี้ยวๆหน่อย อร่อยคุณผู้ชม
ว่าเช่นนั้นนี่นะ
เฮ้ยไม่ขมนะไม่ขมมากนะนิดเดียวเอง
ไม่ขม มันมีนิดเดียวนะขมอ่ะ
ครับ
มันขมตรงความตรงความ
ถ้าเราขี้ออกนี่ไม่ขมเลยเนาะ
ไม่ขม
ขมนี่ก็อร่อยอยู่นะ เฮ้ย
เหมาะ
อร่อย เมื่อกี้เราไปหาปลาแดดร้อนมาก
สุดยอด
ตอนนี้ฝนจะตกคุณผู้ชม ไม่รู้กินทันหมดไหมเนี่ย
แม่ มันขนาดนี้ มันเข้ากันอ่ะทั้งเนี่ยของขาวเนี่ย
หอม
เนี่ยว่ามีนะ
นี่คุณผู้ชมดู ท้องมันอะไม่ได้แกะเลยนะมันจะมีขี้หน่อย ขมขมจำกำ
เหมาะ มีไข่ด้วยมันด้วย
ใช่มัน อร่อย
ช่วงนี้ปลาจุไข่เนาะ
ครับ ไข่เป็นช่วงเหรอ
ใช่ช่วงกระทำเนี่ยยำเย็นยำน้ำน้ำปิด แต่เวลาน้ำนักน้ำขนตัวเขาขึ้นไข่อ่ะ
ครับ เฮ้ย
ขอครับขอกินเรียกวัน
เอากินเสร็จก่อนนะครับ โอ้ย หัวหอมเลยอ๋อคุณผู้ชมดู มาครับมาครับคุณผู้ชม
นะ ความขาวหอมหนึ่งหอมเข้ากันคุยยัง
ไม่เผ็ดมากนะ ลูกโดดมีไหมพ่อที่ต้มอ่ะ
เนี่ยผมจะรู้
โอ้ย โอ้นี่ <laughs> ถามหาก็มาเลยเป็นลูกเลย มาผมขอลูกใหญ่พ่อ
เอาเลย
ลูกเล็กนี่เผ็ดมาก ขอลูกใหญ่แล้วกัน <coughs> หอม
นะครับรวบๆนะเขาใส่นะพี่นะนี่กลิ่นหอมของมันกินดูนะ
ครับ
ถ้าใส่เป็นเกียร์ให้มาทุบมันไม่กินเนอะ ไม่กิน เขาทุบๆไปหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไปอ่ะลงไปเนี่ยมัน ไม่กลิ่นของมันอ่ะ
ครับ มี FC บอกแล้ว ตอนนี้พี่แสนกิน พริกได้แล้วเหรอกินได้บ้างนะครับ <laughs> ยังสู้พ่อไม่ได้นะ หอมถ้าต้มอย่างเงี้ย
หอม
ไม่เหม็นเขียว
ผลลืมไล่ละ
อิ่มพอดีอ่ะ หัวมันก็อร่อย
อันเนาะ น้ำมันสุดยอดนะ ความอร่อย
อิ่มละ
ปลาซิว
หายใจ
เรียบร้อยครับโอ้ปิดท้าย
ปิดท้ายด้วยน้ำ
นี่ครับ
หอมเปรี้ยว
นี่
ขม อะไรโอ้ยตัวนึง <laughs> เฮ้ย โอ้สองตัว
นี่ละนี่ละ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับอ่องปลาซิวใส่ยอดมะขามอ่อนสูตรครัวป่าไผ่นะครับ
สุดยอดหมดละ